ค่ำคืนแห่งความเดือดระอุของสนามแบดมินตันกลายเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่แฟนกีฬาชาวไทยจะไม่มีวันลืม ภาพลูกขนไก่พุ่งผ่านตาข่ายด้วยความเร็วราวสายฟ้า เสียงรองเท้ากระทบพื้นคอร์ตดังทีๆสลับกับเสียงเฮสนั่นของกองเชียร์ทำให้ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตื่นเต้นจนแทบหยุดหายใจ นี่ไม่ใช่แค่เกมการแข่งขันธรรมดา แต่คือค่ำคืนที่นักกีฬาไทยลุกขึ้นมาโค่นมือหนึ่งของโลกอย่างสุดมัน ก่อนจะกรุยทางเข้าสู่รอบชิงเหรียญทองกันเอง เป็นฉากที่สะท้อนพลังความเชื่อมั่นและหัวใจนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ของทัพขนไก่ไทยอย่างแท้จริง ก่อนเกมเริ่มต้นหลายคนอาจยังตั้งคำถามในใจว่าโอกาสของนักกีฬาไทยจะมีมากน้อยเพียงใด เมื่อคู่ต่อสู้คือมือหนึ่งของโลกที่ครองความยิ่งใหญ่มาอย่างยาวนาน สถิติการเจอกันก่อนหน้านี้อาจไม่ได้เป็นใจนัก แต่ในกีฬาไม่มีคำว่าผลลัพธ์ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า ทุกแต้มเริ่มต้นจากศูนย์และทุกความเป็นไปได้ยังเปิดกว้าง นักกีฬาไทยก้าวลงสนามด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ราวกับจะบอกกับทั้งโลกว่าพวกเขามาที่นี่เพื่อสร้างบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นความเร็วของลูกในช่วงต้นเกมบ่งบอกทันทีว่านี่คือเกมระดับสูง การดวลกันหน้าเน็ตเป็นไปอย่างดุเดือด ลูกตบหนักหน่วงสลับกับลูกหยอดที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อน นักกีฬาไทยไม่ถอยหนีจากความกดดัน กลับกันยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจการอ่านเกมของคู่แข่งทำได้อย่างแม่นยำ การเคลื่อนที่ที่ลื่นไหลทำให้รับมือกับลูกยากๆได้หลายครั้งจนคนดูแทบลุกขึ้นปรบมือทุกแต้ม มือหนึ่งของโลกพยายามใช้ประสบการณ์และความเก๋าเกมกดดันอย่างต่อเนื่อง ทั้งการเร่งจังหวะและการเปลี่ยนทิศทางลูกอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือความนิ่งของนักกีฬาไทย แม้จะโดนทำแต้มไล่บี้หรือเสียเปรียบในบางช่วง พวกเขายังรักษาสมาธิได้อย่างยอดเยี่ยม ทุกครั้งที่เสียแต้มจะเห็นการกำหมัดแน่นสูดลมหายใจลึกๆแล้วกลับมาเริ่มใหม่ด้วยพลังที่มากกว่าเดิม เซตแรกเป็นการวัดใจอย่างแท้จริง คะแนนไหลไปมาชนิดไม่มีใครยอมใคร เสียงกองเชียร์ไทยดังขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่นักกีฬาไทยเก็บแต้มสำคัญได้ ยิ่งช่วงปลายเซตที่คะแนนเบียดกันสุดๆ ความกดดันแทบจะทะลุจอแต่ในจังหวะนั้นเองความเด็ดขาดของนักกีฬาไทยก็ปรากฏ ลูกตบเต็มแรงที่พุ่งลงเส้นอย่างแม่นยำปิดเซตแรกได้อย่างสวยงาม เสียงเฮลั่นสนามสะท้อนถึงความหวังที่เริ่มชัดเจนขึ้นว่า ชัยชนะอาจอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เมื่อเข้าสู่เซตที่ 2 มือหนึ่งของโลกไม่ยอมง่ายๆ พวกเขาปรับเกมทันทีเร่งความเร็วเพิ่มความหลากหลายในการเข้าทำพยายามดึงนักกีฬาไทยให้หลุดจากแผนที่วางไว้ ช่วงต้นเซตคะแนนของคู่แข่งนำไปก่อนเล็กน้อยทำให้บรรยากาศตึงเครียดขึ้นอีกระดับ แต่สิ่งที่ทำให้แฟนๆประทับใจคือการไม่ตื่นสนามของนักกีฬาไทย พวกเขาค่อยๆเก็บแต้มไล่บี้อย่างใจเย็นใช้ความเหนียวแน่นและการป้องกันที่ยอดเยี่ยมเปลี่ยนจากกลับเป็นรุกได้อย่างฉับไว จังหวะสำคัญหลายครั้งในเซตนี้กลายเป็นไฮไลท์ที่ถูกพูดถึงไปทั่ว การวิ่งรับลูกสุดปลายคอร์ตก่อนจะสวนกลับด้วยลูกหยอดเบาๆทำให้คู่แข่งถึงกับชะงักการอ่านลูกตบและยืนตำแหน่งได้ถูกที่ถูกเวลาทำให้ลดความเสียเปรียบลงอย่างมาก ทุกแต้มที่ได้มาไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ล้วนแลกมาด้วยแรงกายแรงใจและการทุ่มเทอย่างเต็มที่ เมื่อเกมเข้าสู่ช่วงปลายเซต2คะแนนกลับมาเท่ากันอีกครั้งความกดดันเพิ่มเป็นทวีคูณเสียงกองเชียร์ดังไม่หยุดราวกับจะส่งพลังให้กับนักกีฬาไทยในสนาม และในช่วงเวลาที่ต้องการความนิ่งมากที่สุด นักกีฬาไทยก็แสดงให้เห็นถึงหัวใจที่แข็งแกร่ง ลูกเสิร์ฟที่แม่นยำ ลูกตบที่เฉียบขาด และการปิดเกมอย่างเด็ดขาดทำให้สามารถคว้าชัยชนะเหนือมือหนึ่งของโลกได้สำเร็จ เป็นชัยชนะที่ไม่ใช่แค่ชนะในสกอร์ แต่คือการชนะใจคนดูทั้งสนาม ทันทีที่แต้มสุดท้ายจบลงภาพนักกีฬาไทยชูมือขึ้นด้วยรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความปลื้มปีติ กลายเป็นภาพจำที่ตราตรึงใจแฟนกีฬาหลายคนอาจไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นการโค่นมือหนึ่งของโลกในเกมที่เข้มข้นและมันขนาดนี้ เสียงชื่นชมดังขึ้นจากทุกทิศทาง ไม่ใช่แค่จากกองเชียร์ไทยแต่รวมถึงแฟนกีฬาจากชาติอื่นๆที่ต่างยกย่องในฟอร์มการเล่นและสปิริตนักสู้ของนักกีฬาไทย แต่ความมันยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะชัยชนะครั้งนี้ทำให้ทัพนักกีฬาไทยทะลุเข้าสู่รอบชิงเหรียญทอง และที่พิเศษยิ่งกว่าคือการได้เข้าชิงกันเอง เป็นการยืนยันถึงความแข็งแกร่งของแบดมินตันไทยในเวทีระดับสูง เมื่อสองนักกีฬาไทยต้องมาดวลกันเองเพื่อชิงเหรียญทอง ความรู้สึกมันทั้งภูมิใจและตื่นเต้นไปพร้อมๆกันเพราะไม่ว่าจะผลออกมาอย่างไร เหรียญทองก็จะเป็นของประเทศไทยอย่างแน่นอน บรรยากาศก่อนรอบชิงเต็มไปด้วยความคึกคัก แฟนกีฬาเริ่มพูดถึงแท็กติกความเป็นไปได้และสไตล์การเล่นของนักกีฬาไทยทั้งสองคน การที่ต้องแข่งกันเองไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต่างรู้ไส้รู้พุงกันดีรู้ว่าจุดแข็งและจุดอ่อนอยู่ตรงไหน แต่ในอีกมุมหนึ่งนี่คือโอกาสที่จะแสดงศักยภาพของแบดมินตันไทยให้โลกเห็นอย่างเต็มที่ ว่าเรามีนักกีฬาที่สามารถยืนในระดับสูงได้มากกว่าหนึ่งคน เมื่อถึงวันแข่งขันรอบชิงสนามเต็มไปด้วยผู้ชมที่พร้อมใจมาเชียร์ สีหน้าและแววตาของนักกีฬาไทยทั้งคู่สะท้อนถึงความตั้งใจและความเคารพซึ่งกันและกัน เกมเริ่มต้นด้วยจังหวะที่ระมัดระวัง ต่างฝ่ายต่างพยายามอ่านเกมก่อนจะเปิดเกมรุกเต็มรูปแบบ การดวลกันเองทำให้เกมมีรายละเอียดที่ลึกขึ้น ทุกลูกที่ตีออกไปเต็มไปด้วยความหมายและการคำนวณ ความมันของรอบชิงไม่ได้ด้อยไปกว่ารอบก่อนหน้าเลยแม้แต่น้อย ลูกยาวสลับลูกสั้นถูกใช้เพื่อดึงจังหวะคู่แข่ง การตบเฉียงและการหลอกล่อหน้าเน็ตทำให้คนดูต้องลุ้นทุกแต้ม เสียงเชียร์แบ่งเป็นสองฝั่งแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เพราะทุกคนรู้ดีว่านี่คือการต่อสู้ของนักกีฬาไทยด้วยกันเอง ไม่มีใครเป็นผู้แพ้ในความหมายที่แท้จริง ตลอดทั้งเกมจะเห็นถึงพัฒนาการของแบดมินตันไทยอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคนิคความแข็งแรงทางร่างกาย หรือสภาพจิตใจนักกีฬาไทยเล่นด้วยความมั่นใจกล้าได้กล้าเสียและไม่กลัวที่จะเสี่ยงในจังหวะสำคัญ สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงการทำงานหนักของนักกีฬาและทีมงานเบื้องหลังที่ทุ่มเทมาอย่างยาวนาน เมื่อการแข่งขันดำเนินไปจนถึงช่วงท้ายเกม ความตึงเครียดกลับมาอีกครั้งคะแนนสูสีจนแทบแยกไม่ออกว่าใครจะเป็นผู้คว้าเหรียญทอง เสียงหัวใจของคนดูเหมือนจะเต้นไปพร้อมๆกับจังหวะการตีลูกทุกแต้มที่ได้หรือเสียมีผลต่อสภาพจิตใจอย่างมาก แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือความเป็นมืออาชีพของนักกีฬาไทยทั้งคู่ พวกเขายังรักษาน้ำใจนักกีฬาแสดงความเคารพซึ่งกันและกันตลอดการแข่งขัน ในที่สุดเกมก็จบลงพร้อมกับภาพนักกีฬาไทยโผเข้ากอดกันกลางสนาม ไม่ว่าจะเป็นผู้ชนะหรือรองชนะเลิศ ภาพนั้นสื่อถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของวงการแบดมินตันไทย เหรียญทองและเหรียญเงินอยู่ในมือของคนไทยทั้งคู่ เป็นการยืนยันว่าการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและความมุ่งมั่นสามารถพาเราไปถึงจุดสูงสุดได้จริง ชัยชนะครั้งนี้ไม่เพียงสร้างความสุขให้กับแฟนกีฬา แต่ยังจุดประกายความหวังให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ทั่วประเทศ หลายคนอาจนั่งดูการแข่งขันอยู่หน้าจอและฝันอยากจะเป็นนักแบดมินตันทีมชาติในวันข้างหน้า ภาพการโค่นมือหนึ่งของโลกและการเข้าชิงกันเองของนักกีฬาไทย คือแรงบันดาลใจชั้นยอดที่บอกว่า ความฝันไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม หากเรากล้าฝันและลงมือทำอย่างจริงจัง เสียงชื่นชมจากสื่อและแฟนกีฬาทั้งในและต่างประเทศหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หลายคนยกให้เกมนี้เป็นหนึ่งในแมตช์ที่มันที่สุดของปี เพราะเต็มไปด้วยคุณภาพความเข้มข้นและเรื่องราวที่น่าจดจำนักกีฬาไทยไม่ได้ชนะเพราะโชคช่วย แต่ชนะด้วยฝีมือความแข็งแกร่งและหัวใจนักสู้ที่แท้จริง เมื่อมองย้อนกลับไปตลอดเส้นทางการแข่งขัน จะเห็นได้ว่าทุกชัยชนะล้วนมีที่มา ตั้งแต่การฝึกซ้อมอย่างหนักการแก้ไขจุดบกพร่องการพัฒนาร่างกายและจิตใจไปจนถึงการสนับสนุนจากแฟนๆทุกแรงเชียร์ทุกเสียงปรบมือคือพลังที่ผลักดันให้นักกีฬาไทยก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ค่ำคืนแห่งความมันนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงไฮไลท์ขององค์การแข่งขันแบดมินตันเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพและความหวังของวงการกีฬาไทย เป็นเรื่องราวที่บอกกับเราว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมและเมื่อเราพร้อมจะสู้ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้บนเวทีโลก และนี่แหละคือเสน่ห์ของกีฬาที่ทำให้คนทั้งประเทศได้ร่วมกันลุ้น ร่วมกันดีใจและร่วมกันภูมิใจไปพร้อมๆกันแบบที่เรียกได้เต็มปากว่าโคตรมันสมศักดิ์ศรีนักกีฬาไทยแตงโมลงปิยพงษ์ยิง